สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่าน มาดูแนวทาง มาดูข้อมูลโค้งสุดท้ายกันครับ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางล่างเน้นๆ ของแอดแสงเดือนครับ อาจารย์ทำได้ 4 ชุดทุกท่าน ก็จะมี 53 59 71 แล้วก็ 91 ทุกท่าน 53 59 71 91 มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลด้านบนนะครับ ด้านบนของอาจารย์ทำได้ 09 07 81 แล้วก็ 96 นะครับ 09 07 81 แล้วก็ 96 อีกใบหนึ่งของแอดแสงเดือนนะครับ ก็จะเป็นลายมือเขียนนะครับ รูปแบบนี้เป็นแนวทางชุด 2 ตัวเหนือใต้นะครับ สูตรนี้ของอาจารย์ทำได้ 53 71 59 91 09 07 แล้วก็ 81 กับ 96 นะครับ ตามนี้เลยทุกท่าน ใครชอบสูตรคำนวณของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอานะครับ ไล่เรียงดูได้เพิ่มเติม วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ 1/3/2568 ครับ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางล่างชุดตัดของแอดคาน ชุดเด่นของอาจารย์อยู่ด้านบน 3 ชุดทุกท่าน ได้แก่ 91 71 แล้วก็ 59 ด้านล่างนี่เป็นชุดรองนะครับ ได้ 2 ชุด 81 กับ 62 นะครับ 81 กับ 62 แนวทางล่างชุดตัดของแอดคาน มาต่อกันที่แนวทางบนชุดตัดนะครับ บนชุดตัด ชุดเน้นด้านบนได้แก่ 96 81 แล้วก็ 83 96 81 83 ชุดรองได้แก่ 82 กับ 74 ทุกท่าน 82 กับ 74 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางชุดเต็มของแอดหนุ่มเหนือ สูตรคำนวณเลขเด่นได้ 8 กับ 9 นะครับ แล้วก็เลขวินได้แก่ 83 579 2 ตัวฝั่งทางซ้ายนะครับ มี 83 85 87 ฝั่งทางขวามี 93 95 97 อาจารย์ชอบ 83 กับ 97 ชอบมากที่สุดก็คือ 83 ด้านล่างเป็นทางชุด 3 ตัวนะครับ อาจารย์ทำได้ 983 583 แล้วก็ 997 ทุกท่าน ใบนี้เป็นแนวทางชุดเต็มนะครับ ต่อมาก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งของอาจารย์ครับ 3 ตัวชุดนี้ทำได้ชุดเดียว ก็คือ 583 ทุกท่าน 583 2 ตัวมี 83 97 แล้วก็ 95 แนวทางของแอดหนุ่มเหนือ มาต่อกันที่แนวทางของแอดชายนิรนาม สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้ 3 กับ 5 2 ตัวชุด2 ตัวกลุ่มด้านบนนะครับ มี 3 8 5 6 6 0 8 6 8 0 แล้วก็ 34 ส่วนชุดที่อาจารย์ชอบก็คือ 30 35 36 นะครับ ชุดเดียวได้ 685 ทุกท่าน แนวทางของแอดชายนิรนามนะครับ มาต่อกันที่ชุดสรุปของอาจารย์วันชัย 2 ตัวเหนือใต้อยู่ด้านบนนะครับ อาจารย์ทำได้ทั้งหมด10 ชุดนะครับ แถวละ 5 2 แถว ก็จะมีชุดที่อาจารย์เน้นมาให้เพิ่มเติมด้วยนะครับ ก็คือชุดที่ขีดเส้นใต้ ก็จะมี 90 92 93 97 70 72 แล้วก็ 73 แถวด้านล่างสุดเป็นสูตรคำนวณแบบ 3 ตัวนะครับ อาจารย์ทำได้ 3 ชุดได้แก่ 790 770 แล้วก็ 797 ทุกท่าน ใบสรุปของอาจารย์วันชัยนะครับ ต่อมาจะเป็นชุดสรุปของแอรัชนกมีโชคนะครับ สัญจรจังหวัดพังงา สูตรคำนวณเลขเด่นใบนี้ได้ 0 ตัวเดียว 2 ตัวทำได้ 2 ชุดด้านล่างสุดได้แก่ 10 กับ 01 3 ตัวอยู่ด้านบนนะครับทำได้ 4 ชุดทุกท่าน ก็จะมี 910 310 710 แล้วก็ 410 ครับ อีกใบหนึ่งของแอดรัชนกมีโชคก็คือใบนี้ทุกท่าน ใบนี้อาจารย์บอกว่า เด่น1นะครับเด่น1 2ตัวมี10กับ17 3ตัวมี910กับ717ทุกท่าน ตามนี้นะครับอีกใบหนึ่งแอดรัชนกมีโชค วันที่ก็อยู่ด้านบนครับ 1/3/2568 ต่อมาจะเป็นแนวทางชุดสู้สัญจรของแอดหมาน้อยคอยรัก อาจารย์ทำได้3ชุดนะครับได้แก่40 44แล้วก็47ครับ40 44แล้วก็47ชุดสู้สัญจรจังหวัดพังงา ของแอดหมาน้อยคอยรักทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางเด่นพี่หม่ำนะครับเลขเด่น2ตัวของอภิโชค อาจารย์คำนวณได้4กับ0ทุกท่าน4กับ0มาด้วยกันก็เป็นรูปแบบของเซียนท่าทรายนะครับอาจารย์คำนวณได้9กับ1ตัวเด่นก็คือเลข9นะครับส่วนตัวรองก็คือเลข1แนวทางของอภิโชคนะครับเด่นพี่หม่ำกับเซียนท่าทราย ถัดมาก็จะเป็นแนวทางเด่นเหนือใต้นะครับเลขเด่น3ตัวรูปแบบนี้ของแอดละเด่น งวดที่ผ่านมาอาจารย์คำนวณได้0 1 2ก็จะมีเลข2ขออภัยมีเลข0นะครับลงไปล่างหวยออก37750งวดใหม่ก็อยู่ด้านล่างทุกท่าน อาจารย์คำนวณได้1 2 3นะครับสูตรนี้ ยังอยู่กันที่สูตรคำนวณของแอดละเด่นใบนี้ เป็นทางล่างมาตัวงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้นะครับอาจารย์คำนวณได้4กับ5ก็มีเลข5นะครับที่เข้าหลัก10หวยออก50งวดใหม่ใครถามหาใบฝั่งทางขวาเลยนะครับ อาจารย์คำนวณได้8กับ9ทุกท่าน8กับ9ตามนี้นะครับแนวทางล่างมาตัวของแอดละเด่น ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับพิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างของแอดน้ำพุนะครับ อาจารย์ทำได้2กับ3ทุกท่านด้านล่างสุดตัวเด่นของอาจารย์ดูเหมือนว่าจะเป็นเลข2แนวทางงวดก่อนรูปแบบนี้ผมไม่ได้ลงให้นะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดกรมเกตนุชเป็นสูตรคำนวณพิเศษสัญจรนะครับทายรางวัลที่1 3ตัวของอาจารย์ได้4 3 8ครับ2ตัวมี38 43แล้วก็48ทุกท่าน ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดเกษตรนาย่าเป็นข้อมูลด้านล่างคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้4กับ5ครับ แล้วก็ชุด2ตัวของอาจารย์ที่ทำได้ก็จะมี35 36 37 45 46 47 55 56แล้วก็57ทุกท่าน แนวทางขนมไทยของแอดเกษตรนาย่า มาต่อกันที่สูตรคำนวณของแอดคมครับเลขสัญจรที่มาบ่อยที่สุดอาจารย์ว่าแบบนั้นนะครับก็คือเลข9เป็นเพียงสูตรคำนวณทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ ชุด2ตัวที่ให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้น ก็จะมี90 91 92 93 95แล้วก็97ครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดนิกร อาจารย์บอกว่าสรุปเน้นมาให้เป็นแนวทางนะครับเลขเด่นก็คือเลข7ตัวเดียว2ตัวได้70 73แล้วก็03 3ตัวได้370 973แล้วก็703ทุกท่าน ก็จะประมาณนี้ครับสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ